สวัสดีครับ เด็กๆและผู้ที่สนใจในการเป่าขลุ่ยเพลงออเป่าขลุ่ยคีย์สากลเป่าฮอร์นวิก้าหรือว่าเล่นกีตาร์นะครับ วันนี้จะมาพูด ถึงเรื่องการแจกขลุ่ยนะครับ ตามที่เคยพูดคุยกันไว้ว่า ทุกๆหนึ่งร้อยสมาชิกของกลุ่มเรียนดนตรีเพลินๆในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็จะแจกขลุ่ยครับตอนนี้ก็น่าจะแปดร้อย คือถ้าถ้ารับเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก ถึงพันแล้วล่ะนะครับเพราะว่า แต่ครูเพลินบางคนก็ไม่ได้รับเพราะว่าไม่ได้ตอบคำถามนะครับ ต้องขออภัย กลับไปตอบคำถามก่อนนะครับที่ เข้ากลุ่มนะครับเป็นกฎของการเข้ากลุ่ม ครูเพลินจะแจกขลุ่ยนะครับ จะแจกขลุ่ย ขลุ่ยส้มนะครับ แล้วก็ ขลุ่ยโมเดลแรกๆนะครับขลุ่ย Innotation โมเดลแรกๆที่ครูเพลิน เปิดตัวขลุ่ย Innotation นะครับ ง่ายๆนะครับกติกาง่ายๆคือคนที่เข้าไปดูคลิป ช่อง YouTube ครูเพลินนะครับชอบคลิปไหน ก็ได้นะครับ หรือชอบหลายๆคลิปก็ได้แชร์ไป ให้ได้มากที่สุดแล้วก็แคป ว่าแชร์ไปที่ไหนบ้างให้ได้มากที่สุดนะครับ ครูเพลินจะแจกขลุ่ยส้ม ขลุ่ยส้มคีย์ C คีย์ B flat แล้วก็คีย์ A นะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษ สำหรับคนที่ แชร์มากเป็นพิเศษนะครับ ตัดสินสิ้นเดือนนี้นะครับ ปีใหม่นะครับครูเพลินแจกครูเพลินจะมาแจ้งในกลุ่มอีกทีนะครับ ก็ให้ ให้แชร์ไปให้มากที่สุดนะครับใครแชร์มากที่สุดก็ จะได้ขลุ่ยโมเดลแรกๆที่ครูเพลินทำนะครับขลุ่ย Innotation ที่เปิดตัวแรกๆเมื่อปี ปีอะไร น่าจะปีหกสองปีหกสองนะครับ นะครับตอนนั้น หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ นะครับ ก็กติกาง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ จำนวนสมาชิกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม อาจจะไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้มาเอาคลิปลงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ต้องบอกว่างานขลุ่ยเยอะจริงๆแล้วก็งานสอน งานนำนักเรียนไปเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็ เล่นดนตรีนี่มากเหลือเกินนะครับก็มีเวลาแค่ช่วงเลิกเรียนนะครับเพราะว่ายังมีภารกิจหลักก็คืองานสอนอยู่นะครับก็ทิ้งไม่ได้นะครับ คนที่สั่งขลุ่ยก็อาจจะรอนานนาน แต่ก็ ก็เห็นใจนะครับ อยากจะให้มันเสร็จแต่ว่าก็ ด้วยความที่เวลานะครับ ก็ ใครที่รอก็ รอนะครับ ต้องขอความกรุณาใจเย็นๆนะครับ เพราะงานขลุ่ยเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ก็มันไม่ใช่งานที่ผลิตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับ และคนที่สั่งเข้ามาก็ยังรอกันอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืม แชร์คลิปที่ชอบที่สุด หรือหลายๆคลิปก็ได้ใน YouTube ของครูเพลิน แชร์ไปให้ได้มากที่สุด แล้วครูเพลินจะ มาแจกขลุ่ยนะครับ สวัสดีครับ